สวัสดีสวัสดีย่าสวัสดีสวัสดีแม่สวัสดีแม่ สวัสดีย่าเลยสวัสดีย่า
สวัสดีครับผมน้ำเหนือครับ ผมคิดถึงยาครับก็เลยมา
เอาสวัสดีสวัสดีไปประกอดย่าเลยกอดย่าเลย
เออ
จำได้ไหมที่
มีแต่เฮีย
จำได้ไหมที่ที่ย่าจะกอดน้ำเหนือน้ำเหนือวิ่งหนีไม่ให้กอด
ว้ายลดลดน้ำหนักกันเถอะ
ยังไงมั่ง
เอานาทีนาทีว่า
น้ำทิพย์น้ำทิพย์มาน้ำทิพย์มา
ว้ายเรื่องอันเตรียมไปพริก
เอามา
เออเออยืดดีไม่แรงโอ้ยเป็นสาวเนี่ย
เอามากอดกอดย่าเลย
โอ้ยย่ามีแต่เฮีย ดูมือดำปีเลยนี่ เออยืดดีไม่แรงโอ้ยจำก็ไม่ได้เนาะ จำไม่ได้เลย เออเออยืดดีไม่แรงเด้อคุณพาคงคง บ่เป็นแต่มาอยู่ในบ่บ่มีบ่มีเอ ร้อนอะไรกินได้เนี่ย น้ามังลาอีเมอย่าอย่าพูดเป็นไปบ่ได้ เป็นไปบ่ได้บ่มีแอร์ ดูนี่อันนั้น เอานอนกลางวันมันนอนเออเติบหนวกหูอยู่นั่นไอ้เครื่องเสียงมันดังเมียมันหนีมันเปิดเครื่องเสียงสังกะสีดังแก๊กแก๊ก
เอาเมื่อกี้นึกว่า
พากันอยู่คนโหดเมื่อดำปี
งานโหดงานงานดำๆน้ำทิพย์ทำได้ไหม
ทำได้ไหมเนี่ย
น้ำเหนือทำได้ไหมงานงานมือดำๆเนี้ยทำไหม
มือ
ทำได้ไหม
หนูชอบเล่นดินเล่นทราย
โอ้ยทำบ่ได้ดอก
แล้วไอ้แล้วแล้วพ่อก็อยู่ไหน
โอ้พ่อก็อยู่บ้านคนเดียว
เหรอ
ลงหน้าลงหลังเหี่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไป
เออมาเรียวนั่นเอาไงอยู่คนเดียวไปเบิ่งงออยู่ได้กับพัดลม
เนี่ย
ค่าเช่าบ่ได้ให้
เนี่ย
ให้เสียไฟอีก
อืมในยูฟรีไป
เออ
เฝ้าบ้านเฝ้าบ้านไป
ดีว่ามี
อันนี้ผู้เช่าไหมบ่
เออผู้เช่าไม่บัดนี้เพิ่นเลี้ยงไก่เพิ่นเลี้ยงรัดดี
อืมอ๋อเดี๋ยวคุยเท่านี้ก่อน ก็ไอ้ชัชวานมันมันถมที่ตรงนั้นใช่ไหม
เออเบิดหกล้านแล้ว
หกล้านซื้อหมดหกล้านแล้ว
เอา
น้ำเหนือน้ำเหนือมามานี่
มีเออเอออย่าถ่ายดูหลายมันมันไอ้รีบไปมันสิมืด
จะมืด
มันสิมืดอันตรายว้ายมันสูงค่ะ
ตัวเทเลอร์เลย
โอ้ยลดหุ่นเด้อ ลดลดกินน้อยๆกินแค่ บ่
สูงสูงสูงท่วมสูงกว่าหญ้าทีนี้
อืม
สูงกว่าหญ้า
อืม
ว่าจะเอาปัตเตอร์เลียนมาตัดผมให้ผมสั้นแล้ว
พ่อตัดให้มือวัน
ใครตัดให้พ่อตัดให้เหรอ
ตัดลงนานลงหลังเบิดแล้ว
อืม อืม
บ่ต้องท้ายเด้อบ่มีรองเท้า
เห็นบอกว่าใครนะบอกว่ารกมากเลยใครพูดนะเมื่อกี้
เอาก็มาทำความสะอาดเนี่ย
น้ำพูดเหรอพูบอกว่ารกมากเลยข้างหน้าบ้าน
จำบ่ได้
ต้นไม้ไง
ที่มันโล่ง
เอาทำให้เตียนบ่นี่เอามองเก็บขยะ ไปขายได้ที่ละสองสามร้อย
อ๋อทำ
เอาเอาอันที่ไปล้างมือก่อน
เออไปไป
เอาแค่นี้ก่อน
ตอนนี้ก็อยู่ที่
โอ้ย
บ้านนนยอ
ก็นอนกลางวันก็มานอนแบบนี้
ตำบลยออำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา น้ำน้ำพี่มีความรู้สึกเป็นไงบ้างมามาหายาวันนี้
รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาหาย่าค่ะ
แล้วก็ อากาศเป็นไงบ้างอากาศร้อนไหม
สบายค่ะ
สบาย
เหนื่อย
เธอเธอเหนื่อยไหมวันนี้
หนูนอนในรถทั้งวันเลย
เหรอ
<laughs> ไม่เหนื่อยค่ะ
เดี๋ยวพี่เหนือพี่เหนือมานี่มานี่มานี่ น้ำเหนือถามเหนือน้ำเหนือน้ำเหนือเหนื่อยไหม น้ำเหนือ น้ำน้ำทิพย์เคยมากี่ครั้งแล้ว
หนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้งเหรอน้ำทิพย์มาหนึ่งครั้งแล้วน้ำเหนือเคยมากี่ครั้งมานี่ น้ำเหนือไม่เคย น้ำน้ำเหนือน้ำเหนือเคยมากี่ครั้งแล้วที่โคราชเนี่ย
สองครั้งครับ
มาเมื่อไหร่ครั้งครั้งครั้งล่าสุดมาเมื่อไหร่
สิบปีที่แล้วครับ
สิบปีที่แล้วตอนนั้นอยู่ชั้นไหน
โอ้โห
อยู่ชั้นไหน
น่าจะยังไม่เข้าโรงเรียนเลยมั้ง
ยังไม่เข้าเรียนเลยยัง เป็นเด็กอยู่ โอเคเดี๋ยวไปดูไปดูว่ามีอะไรบ้าง เขาเรียกไปทำอะไร
ยังไงเขาเสียเงินหน่อยนึง
โอ้
เอาเดี๋ยวคนพิการเสียเงิน
โอ้คนพิการจะให้ตังค์ร้อยหนึ่งเอาไปแบ่งคนละห้าสิบบาทนะ ถ้าเหนือจะรับเหรอ เราอย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ย รับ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 ให้ลุงเขาหน่อยแล้วก็เดี๋ยวคืนให้ลุงเขาแล้วกัน ลุงเขาลำบากอยู่ ไม่ เออรับรับ รับแล้วก็รับแล้วก็คืน แสงพอไหม เปิดไฟก่อนเดี๋ยวให้ เนื้อ
ใกล้ถนน
ให้ให้ให้ลุงให้ลุงอยู่บ้านฟรีนะไม่ได้เก็บตังค์ลุงให้ลุงจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะ บ้านน้ำเหนือน้ำทิพย์คนละคนละครึ่งเนี่ย นะไม่ได้ให้ลุงอยู่ฟรีนะเดี๋ยววันเนี้ย ลุงลุงมีเงินเดือนคนพิการ กับเงินเงินใน เงินคนแก่เดือนละสามร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำเหนือรับ น้ำเหนือน้ำเหนือรับรับให้ลุงแล้วกันนะน้ำเหนือน้ำทิพย์รับให้ลุงแล้วก็คืนให้ลุงแล้วกันดีไหมทำไมมานี่มานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขา
สวัสดีครับ
ไหนสวิตช์ไฟอยู่ตรงไหน ฮะ เดี๋ยวผมเปิดให้ ฮะ เอาเอา
เอาในคนใหญ่เอาเหรอ
เอารับรับรับให้ลุงขอบคุณครับลุง
โอ้ยวันนี้มา
เอาครับรับให้ลุง
ให้นั่งหน่อย นั่งหน่อยครับ
เอาขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอาทีเนี้ย ทีเนี้ย ลุงลุงลำบากอยู่ ก็เดี๋ยววันนี้รับรับให้ลุงนะเสร็จแล้วก็เดี๋ยว ให้ลุงคืนไป นะเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวลุงลำบากอยู่เดี๋ยวผมต้องให้ตังค์ลุงแล้วไง
ต้องให้ต้องรับให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนนี้คนเอาข้าวสารให้กินเรื่อย
เหลือเหลือเหลือเออเดี๋ยวเดี๋ยวเออเอาไว้ซื้อยาแล้วกัน เดี๋ยวช่างใหญ่เอาไว้ให้ซื้อยาเอาน้ำทิพย์มาคืนลุงให้หมดเลยเดี๋ยวคืนให้ลุงไป สามร้อยเลยเอาหมดเนี่ยเอาชูชูให้ให้ให้กล้องเห็นหน่อยน้ำทิพย์เอานู้นเอานะลุงร้อยใช่ไหม นะเอาคืนไปนะทำบุญให้ให้ให้ลุงไปซื้อยาแล้วกันนะ
ให้ตา
ให้ตานะให้ตาอยู่บ้านให้ดูดูร้านด้วย
เอาให้ให้ตาให้ตา
ให้ตานะโอเค เออลุงก็อยู่ไปแล้วกันนะ เออนั่นแหละนะ เออนะ นั่นแหละลุงนะ ผมไปลุงไปละ ฮะ เห็นเดี๋ยวก็ยีมาเรื่อยๆนั่นแหละก็อยู่ไป เดี๋ยวจะมีเงินมีทองก็เดี๋ยวยีไปสั่งข้างหลังเดี๋ยวให้อยู่ ไอ้ห้องดีๆกว่านี้เยอะหน่อย อันนี้มันก็ มันไอ้ติดถนนพวกไม่อยากกินดวงหูเนาะ ก็น้ำเหนือปิดรายการให้วัดหน่อยมาอยู่ไหน มาอยู่ไหน
แล้วนะครับ วันนี้ ผม
วันนี้ไปไหนมาไหนอยู่ไหน
ผมมาอยู่ผมอยู่โคราชนะ อำเภอชุมพวง
มาบ้านย่า
มาบ้านยาครับผมวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ